ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็เดินทางมาถึงเขาวังนะคะ จังหวัดเพชรบุรีแล้ว ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินทางยกขบวนโดยรถรางไฟฟ้าค่ะ
Let's go. S I S T T T A R. Make it stop breaking my heart. Oh no, hurt me. No more next time. I hope you got that boy. Hey girls, it's gonna be alright. Hey boys, better make it right. Hey girls, we got your back, got your back, got, got, got your back. 말하지 않아도 알 수 있다 했잖아. 내 맘 어떤지 넌 알고 있겠지. 그래서 믿고 참고 기다렸지. 혼자 두지 않겠다고 했잖아. 약속했었지. 손가락 걸었지. 그런데 왜 또 거짓말을 해. 사랑한다는 말 그리 어렵니? 한마디 말이면 되는 걸. 너 자꾸 변해가. 나도 이젠 조금 지.
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ขึ้นมาอยู่บนเขาวังนะคะ หรือว่าอุทยานประวัติศาสตร์พระนครคีรีนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดเพชรบุรีนะคะ เพราะว่าเมื่อเราเข้ามาในเขตของจังหวัดเพชรบุรีนะคะ จะเห็นเขาวังเป็นที่แรกค่ะ
오빤 강남스타일. 강남스타일. 낮에는 따사로운 인간적인 여자, 커피 한 잔에 여유를 아는 품격 있는 여자, 밤이 오면 심장이 뜨거워지는 여자, 그런 반전 있 는 여
ซึ่งในเขาวังนะคะ จะมีเจดีย์สีขาวนะคะ ทั้งสามยอดนะคะ ซึ่งเป็นโบราณสถานคู่เมืองเพชรบุรีนะคะ ซึ่งพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่ทรงพอพระราชหฤทัยให้สร้างขึ้นนะคะ เพื่อเป็นโบราณสถานคู่เมืองเพชรบุรีค่ะ
나는 선어해. 낮에는 너만큼 따사로운 그런 선어해. 커피 식기도 전에 원샷 때리는 선어해. 밤이 오면 심장이 터져버리는 선어.
ภายในเขาวังในพระราชวังเขาวังนะคะ ก็คือจะมีสถาปัตย์ส่วนใหญ่ที่เนี่ยจะเป็นแบบตะวันตกกับแบบจีนผสมกันนะครับ จะมีเขายอดอยู่ด้วยจะมียอดเขาอยู่ด้วยกันสี่เขายอดนะครับ ก็คือยอดเขาด้านทิศตะวันออกเนี่ยจะเป็นบริเวณไหล่เขา จะเป็นวัดวาอารามต่างๆ และก็เป็นที่แรกที่พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ย ได้เป็นที่บวชเป็นครั้งแรกด้วยนะครับ ส่วนเขาที่สองจะเป็นด้านทิศตะวันออก จะเป็นวัดพระแก้วหรือที่เราเรียกหรือคนที่นี่เขาเรียกวัดพระแก้วน้อยนะครับ ยอดเขาที่สามคือยอดเขาทิศตะวันตก เป็นที่ตั้งของเขตเขาราชราชวังเขาวังนะครับ ยอดเขาสุดท้าย เป็นยอดเขาเป็นยอดเขากลางนะครับ เป็นยอดเขาพระธาตุจอมเพชร ส่วนใหญ่ถ้ามองเห็นไกลๆจะเป็นเจดีย์สีขาวนะครับ มองเห็นได้แต่ไกลๆเลยนะครับ
그런 선어해. 아름다워 사랑스러워 그래 너 그래 바로 너 아름다워 사랑스러워 그래 너 그래 바로 너 지금부터 갈 때까지 가볼까.
เราก็ได้เข้ามาสู่จุดของซานโตรินีพาร์คนะครับ ที่เรียกว่าโซน Village Park ก็ซึ่งมีสิ่งของแบรนด์เนมมากมายที่เข้ามาอยู่รวมกันณที่นี้ครับ เดี๋ยวเราเข้าไปชมกันเลยครับ
Today I don't feel like doing anything. I just wanna lay in my bed. Don't feel like picking up my phone, so leave a message at the tone. 'Cause today I swear I'm not doing anything. Uh, I'm gonna kick my feet up, then stare at the fan. Turn the T V on, throw my hand in my pants. Nobody's gonna tell.
ค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่โซน park แล้วนะคะ ซึ่งโซนเนี้ยก็จะแบ่งก็อย่างที่เรามายืนอยู่ตรงนี้ก็คือจะเป็นม้าหมุนสองชั้นนะคะ ซึ่งซาโตรินีพาร์คเนี่ยจะรวบรวมเครื่องเล่นมูลค่ากว่า หนึ่งร้อย ล้านบาทนะคะ ใครที่ชื่นชอบเกี่ยวกับเครื่องเล่นแบบนี้เรามาที่นี่ได้ค่ะซาโตรินีค่ะ
I'll be lounging on the couch, just chilling in my snuggie. Click to M T V so they can teach me how to Dougie. 'Cause in my castle, I'm the freaking man. Oh, yes, I said it. I said it. I said it 'cause I can. Today I don't feel like doing anything. I just wanna lay in my bed. Don't feel like picking up my phone, so leave a message at the tone. 'Cause today I swear I'm not doing anything. Nothing at all. Woo-hoo, woo-hoo, woo. Nothing at all. Woo-hoo, woo-hoo, woo. Tomorrow I'll wake up, do some P ninety X, meet a really nice girl, have some really nice sex, and she's gonna scream out, this is great.
Oh my God, this is great.
Yeah, I might mess around and get my college
ค่ะ และตรงจุดนี้ที่เรายืนนะคะ ก็คือโซนอีเวนต์นะคะ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศรอบๆโซนอีเวนต์แล้วพร้อมกับไปดูเลยนะคะว่าโซนอีเวนต์เนี่ยทำอะไรบ้าง ค่ะ ดูเลยค่ะ
ครับก็ตอนนี้เราอยู่ในโซนอีเวนต์นะครับ ซึ่งด้านหน้านี่จะเป็นที่สำหรับจัดงาน สองพัน ที่นั่งนะครับ และยังสามารถจุคนที่ยืนได้มากกว่า ห้าพัน คน ไปดูข้างในกันเลยครับ
degree. I bet my old man will be so proud of me. But sorry, Pops, you'll just have to wait.
<laughs> Oh, yes, I said it. I said it, I said it 'cause I can. Today I don't feel like doing anything. I just wanna lay in my bed. Don't feel like picking up my phone, so leave a message at the tone. 'Cause today I swear I'm not doing anything.
โอ้โห
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่สวนริมเขานะคะ ทางเลี่ยงไปสระบุรีนครราชสีมานะคะ เป็นจุดพักรถอีกจุดหนึ่งนะคะ ที่น่าแวะมานะคะ ที่นี่นะคะมีจุดเด่นของที่นี่ก็คือนะคะ ห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำสะอาดมากนะคะ เพราะฉะนั้นในการเดินทางของเราเนี่ย เราจะต้องคิดถึงห้องน้ำที่กินแล้วก็ที่พักใช่ไหมคะ เราจะพาคุณมาดูห้องน้ำที่สะอาดที่สุดในประเทศไทยนะคะวันนี้
ขอเดินข้างเธอ เธอก็คงไม่รู้หรอกว่าปากและใจมันไม่เคยอยู่เยื้องกัน ขอเดินจูงมือ หวังว่าคงไม่ถืออะไรไม่ใช่ไม่ไหวก็เพราะรักเธอจะล้นใจ จะบอกว่ารักรักเธอรักเธอ จะบอกชอบนะชอบเธอชอบเธอ หัวใจฉันคิดยังไงให้รู้เลย รักเธอไม่มีปิดบังใจของฉันไม่มีปิดใคร โลกกลมๆจะโตแค่ไหน ไม่อาจปิดหัวใจฉันได้เลยรักเธอไม่มีปิดบังใจของฉันไม่มีปิดใคร
เสร็จจากเรื่องห้องน้ำกันนะคะ เราจะพาคุณเข้าไปช็อปข้างในนะคะ ใน สวนริมเขาของเรานะคะ ที่นี่นะคะมีของขายหลายอย่างนะคะ อย่างเช่นข้างหน้าที่เราจะเห็นก็คือเป็นตลาดนัดสี่ภาคนะคะ
เธอไม่มีปิดบังใจของฉันไม่มีปิดใคร คิดยังไงก็พูดออกไป อยากจะเปิดเผยความจริงจากใจรักเธอไม่มีปิดบังใจของฉันไม่มีปิดใคร โลกกลมๆจะโตแค่ไหน ไม่อาจปิดหัวใจฉันได้เลยรักเธอไม่มีปิดบังใจของฉันไม่มีปิดใคร คิดยังไงก็พูดออกไป อยากจะเปิดเผยความจริงจากใจเก็บมันไว้ ไม่ได้เลย อยากเฉลยข้างในที่มี โปรดเถิดนา นานาเธอคนดี ขอให้เธออย่าได้เขินอาย
ค่ะ เราก็ ดูตลาดนัดของกินนะคะสี่ภาคข้างล่างนะคะมีทั้งของใช้แล้วก็ของกินแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพาขึ้นไปที่ชั้นสองนะคะ เป็นพุทธรูปประจำจังหวัดนะคะ ที่ทางสวนริมเขาก็จัดให้นะคะ กับคนที่มาแวะมาที่นี่นะคะ ได้ไหว้และบูชานะคะเดี๋ยวเราไปกันเลย
รักเธอไม่มีปิดบังใจของฉันไม่มีปิดใคร โลกกลมๆจะโตแค่ไหนไม่อาจปิดหัวใจฉันได้เลยรักเธอไม่มีปิดบังใจของฉันไม่มีปิดใคร คิดยังไงก็พูดออกไปอยากจะเปิดเผยความจริงจากใจรักเธอไม่มี
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็คงจะต้องลากันไปแต่เพียงเท่านี้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอฝากไว้นะคะที่สวนริมเขานะคะ เส้นทางนะคะก็ก็คือเลียบ เลี่ยงเมืองนะคะถนนเลี่ยงเมืองทางขึ้นนครราชสีมานะคะสระบุรีนะคะ ก็เป็นจุดพักรถที่ดีที่สุดอีกจุดหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะกลับไปที่ชะอำนะคะ ไปหาคนที่ไปที่ชะอำกันดีกว่านะคะ ไปเลยค่ะ
ค่ะ จากที่เราไปเที่ยวกันมาทั้งวันแล้วนะคะ จุดสุดท้ายที่เราจะมาก็คือหาดชะอำขาดไม่ได้เลย คนที่มาเที่ยวเพชรบุรีจะต้องมาที่นี่ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศรอบๆนะคะ
แต่วันนี้ ฟ้าครึ้มไปหน่อยนะครับ ไม่ค่อยจะเป็นฟ้าไม่ค่อยจะเป็นจันทร์เท่าไหร่
ใช่ใช่เพราะว่าฝนมันเพิ่งตกไปเมื่อกี้อะค่ะ
ค่ะ งั้นเราไปเล่นน้ำกันดีกว่านะคะ ไปค่ะ
ฉันจะพาเธอไป ช่วยดูให้ดำดิ่งลึกๆลงไปลาลาลาฉันจะพาเธอไป ช่วยดูให้ดำดิ่งลึกๆลงไป นาฬิกาของเธอ รุ่นกันน้ำหรือเปล่า ก่อนจะเก็บกระเป๋าช่วยเขียนอีเมลบอกเจ้านาย บอกว่าขอลา แต่จะนานเท่าไร คงต้องเว้นเอาไว้เพราะทริปนี้ไปยาวนาน หากใครบีบีตามก็อยากให้ชิวๆไป ก็อาจไม่มีอะไรที่สำคัญมากกว่าปลาดาวตัวนั้น และมือของฉัน เวลาที่เราชวนกันแหวกว่ายรักทะเลเวลามีเธอด้วย สวยสักเกินกว่า บรรยายได้แล้วเธอคนดี จะรู้ว่ายังมี